โอ้เขาลูกนี้ เป็นแบบสามเหลี่ยมเฉียงเลยพี่น้อง นะครับเอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาสำรวจหมู่บ้านยามเย็นนะครับเป็นการเก็บตกนะครับก่อนเดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
ประหยัดไฟพี่น้องเลย
โอ้นี่เป็นหม่องที่เพิ่นทำขนมบ่
เออมันคั่วคั่วโอ้
โดยโดยโอ้
โอ้ลายบ่นี่
บ่มีถุงใหญ่
โอ้บ่มีธงไงเอาระวังมันหล่นเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคนละถุงเลย
เยอะเนี่ย โอ้ยี่สิบพัน
โอ้
เอฟ ซี ยี่สิบพัน
อ๋อได้เยอะเลย
เฮ้ยรอ
นี่นี่เขาเอิ้นว่าขนมหยังครับนี่
นี่ก็ขนมทอดใส่แป้งธรรมดานี่แหละเรา
ขนมแป้งทอดบ่โอ
ขนม้แป้งทอด
นะหิวแล้วหิวแล้ว
นี่ก็ถือว่าเป็นครัวนะครับหิวหรือเปล่า
มันหิวแล้ว
เออไม่ไหวแล้วเว้ยอย่ามาเล่น
ส่วนผสมมีอย่างไรครับนี่
มันจะมีกะทิ กะทิแล้วก็ม
ว่า
ี
กะทิ
มันมีอย่างไส้ก็ได้
กะทิมัน
โอ้มันจะมาเอาเท่า
น้ำตาลน้ำนั้นน่ะเกลือนั่นนะ
โอ้โอ้น้ำตาลเกลือพวกนั้นแล้วก็ผสมแป้งแล้วก็ทอดปั้นปั้นแล้วก็ทอดแม่นบ่ โอ้โอเคโอเคขอบใจครับผม แล้วก็มาดูครัวพี่น้องเนาะ อ่ะสบายดีสบายดีนี่เราเจอพ่อเลี้ยงเดียว แบ่งขนมไปให้เด็กๆเลย เอานี่เนาะพี่เนาะ เอาเอาเอา
ผมขอบใจดีไง
เออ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 จ้าจ้า กำลังร้อนๆเลยไปไปให้ให้ลูกหลานกินก่อน กำลังร้อนๆเลย
ใจเด้ออยู่ดีไงเด้อ
จ้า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 ครับผม
ครับผม
อืม จะไปเวียกบ่
ไปเพื่อ ลงอะไรตัว
อืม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 
ครับ
ไป
ไปเอา เพื่อแข่งด้วยอะไรเตรียม
ไป อืมอืม
ครับครับ
โอเคโอเคไป
เออเอาเอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน
เอาบ้านก่อนเราพวกเราก็เอาบ้านก่อนโอ้พอดีเลยจังหวะดีเลย
อร่อย
อ้อมบ้านก่อนเนาะ
อืมอืม อืมอืม
อร่อยเนาะ มันอะไรก็ตามที่ไม่ค่อยได้ซื้อเนี่ยอร่อย
อืมดี
เอาจริงเหรอ
จริง มันอร่อยจริง
นี่นี่เห็นไหมส่วนประกอบข้างใน
อืมอืม
มีมันมีเผือกมีแป้ง
ไปเดิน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 มันจะค่ำแล้ว
นี่ซอยนี้น่าเข้ามากเลยนะครับทุกท่าน
ตายแล้ว
นู่น
ใช้ได้เลยนะ
อืม
ซอยนี้สวยงาม
เนาะน่าน่าเข้าไปไหม
โอ้เพลง
นี่มาดูครับทุกท่านเนาะแต่ละบ้านเขาก็จะมีฟืนนะครับนะครับ กองไว้เต็มลานเลยเนาะนะครับเป็น ขนาดเล็กขนาดใหญ่มีนะมีหมดเลยเนาะ ครับถือว่าเตรียมวัตถุดิบเชื้อเพลิงไว้พี่น้องเนาะโอ้แต่ละบ้านนะครับเขาก็ นะครับฟืน เนี่ยเราก็มาสำรวจไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านนู่นหลังเขา ครับนี่คือ นะครับกำแพงวัดนะและนู่นคือสารวัตร ศาลาวัดที่เรานะครับพักแรมอยู่ทุกท่านครับ สบายดีครับผมสบายดีสบายดีครับผมครับโดยโดยโดย นะทุกท่าน
ซอยซอยเนาะ
เราแวะพามาดู เพื่อนบอกว่าสุดแล้วบ่ อืม
เด็กๆทำอะไรอยู่เล่นอยู่บอก
เพิ่นก็โอ้เตรียมตรงเตรียม ยามเย็นเขาก็กิจวัตรประจำวันเนาะทำอาหงอาหาร
มาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้
เข้าบ้านรวมกลุ่มกันนี่น่าจะเดินทะลุได้มั้งพี่ นี่
ถูกไหมมันมีเนาะ
ซอยนั้น
เดี๋ยวไปไป
ไปไม่ทางนี้นี่
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝาก
นี่เราก็มาเดินสำรวจเนาะให้ทั่วเนาะ นะครับจะเห็นว่าทุกบ้าน มีงัวมีแบ้
อืม
หรือแพะนี่แพะ
คืออะไร แพะนี่โอ้นอนอยู่ตรงนี้เลย
นี่นอนเฝ้าหน้าบันไดเลย
สองทางบันไดเลย
เออถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นหมาแต่นี่ทางนี้เขาจะมีแพะ
อืม
อืม
นี่เป็นยามเฝ้าให้เตรียมเตรียมพุงแล้ว
โอ้มันมันจะเห่าไหมเนี่ย
เอะ
โอ้ยตัวนี้มันน่ารักดีเนาะ
เออ
ขอสัมผัสนิดนึงนะลูก
น่าเอาไปเลี้ยงเนาะน่าเอาไปเลี้ยงเลย
โอ้ไม่ให้จับในสีโอ้ยไปแล้ว
เออเอาไป ต่อต่อ
ไม่ให้จับ
อืม
ไว้ดีเฮ้ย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 
ปล่อยทะลุหากันได้
ออมแอมออมแอม
คนไทย รอครับรอ
โอ้ โอ้สบายดีสบายดีรอรอตาหารโรโน
เยี่ยบ้อง
อาจารย์บ้องฮะแทรกโลนบืนตีบ่
รถนึงรถนึง เจอที่น่าจะเจอบ้องเลย
ขอดูได้ไหมเพิ่นว่าได้
บอกนะบอกเสด็จบอกโด
ไม่ไปช่วยหน่อยเหรอ
อาบองคือหน่อไม้เนาะพี่น้อง
เจอต้องก้ออ่ะก้อตัว
โอ้
บอกโดบอกเสด็จอ่ะ
ควร
โอ้
บอกเสด็จนู้
บังอะเฮ
โอ้เหมาะเด้อ
โอ้มาเจอลูกหมา
ป๊า
เออ
ดอาจีนเป็นอะไรหรือสันไหน
โอ้
ทุบ
อ๋
เอาบอง
อ่ะทุบอะไรทุบเลยเนาะ
อทุกไม่ไม่โกติกี่หรือไปอาจีนเลย
บ่ดังอาจีนเลยกระบวนนะ
เออแกงเลยครับบอกว่า
เอาบอง
เออนะครับ
แกงเลย
พี่น้อง
ไอซี
ก็คือหน่อไม้พี่น้องเอ๋ย
โอ
อ่าเรามาจากเขา
้
ล่าสุดเราก็เจอหมาน้อยตัวหนึ่งโอ้น่ารักมากเลย
นะครับผม อืมจะเอามาเข้าไปนะ อืม
ปอชมาเนี่ยเงเปิดตังหัว
ครับ
ครับผม
เออ
อยากคอยครับ
โดยครับผม
เสมอตังเจียเด้อว่าเปิดบัตรเสมอ
โอ้ โดยโดย <laughs> ครับผมบืนบืน
อ๋อ <laughs> เอาครับ
แวะกับตะบือไปเจียนะ
จ้าโดยโดย
ครับ
ไปแล้ว
<laughs> ก็ ปั้นไปเป็นวิถีชีวิต
อืม
นะครับ
ตอนนี้นางหมาได้
หน่อไม้นี่ก็คืออาหารหลักของที่นี่เนาะพี่น้องเนาะนะทุกท่านก็
อืม
เออ
ไม่ที่เราเราเหมือนกัน
นะครับส่วนใหญ่เช้าเย็น
อร่อยแล้วมันทำไมกินได้
นะครับ
อืม
ทั้งวันเลย
คือแกงยิ่งแกงแบบถ้ามีแบบ
เออ อาหารแปลกๆหน่อย
เอ่อมีแมงแมงกุจีจีนูน
อืม
อืมแม่สิ
แกงใส่นี่
เออ
ทางนี้แกงใส่อยู่บ่
เก่งนะ
เนาะโจอาซีดโจโรเนาะ
โจมพงกับ
อืม
พง
เออแล้วกับก้อนโทรให้
มืออยู่มืออยู่
ปงกอดปงกอดปงกอดก็คือแมงจีนูนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เออ
โจเสียโจกวดเมื่อกี้แล้วเนาะ
เออขวดกับบ้านแล้ว
โอเอ็ม กบใส่กบใส่ปลาใส่
จะโบน้อยจะโบ
<laughs> จะบอก
อะไรพวกนั้นนะนะ
จะบอก
พี่บ่าวบอกว่าใส่ปากด้วย
จะโบ
<laughs> น้อง
แต่
ใส่ผักด้วยสิ
น้องน้องฮาเลย
แต่ที่สำคัญน่าจะใส่หม้อนะฮะ
อ่าเอาเอาโดยโดยโดยขอบใจขอบใจครับผม
เออเอา
ขอบใจ
ไปเลยฮัมหน่อยเออ
จ้าจ้าไปแล้ว
ไปไหม
ทุกท่าน
อ่าฮะไปไหม
อ๋อนี่บ้านดูหลังใหม่ขึ้นเนาะ
โอ้สวยด้วยเนาะ อืม
เออทรงดีเลย
บรรยากาศไหมบรรยากาศเลยว่ะ
ทรงสวย
วิวดีนะตรงนี้นะ
สวยงามเลย เออเอาน่าอยู่
รอครับรอครับรอครับ อันนี้ไปนี่
เพิ่มอ่ะ
นี่
ไปไหนแล้วนะ
โอ้
มันเปียกไงเปียกไง
โอ้รออครับ
ไปดิไปดิ
สบายดีสบายดี
โอ
มาไปทางนี้นะท่านเขาอยู่ในสวน
้
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีรอครับสบายดี
นะครับผม
อืมกัน
โอ้ธรรมชาติสวยงามดีเนาะ
โน่นเดินลงไปก็เป็นหลังเขาด้วยหันเห็นไหมกอพงกอไผ่เยอะเลย
ตรงโน้นบ่หลังเขาบ่นะ
หน่อไม้เนาะ
อือนี่นี่นี่อืมเดินเข้าไปนี่
อืม
เป็นเนินลงไปนี่เนาะโอ้สุดยอดพี่น้อง
หน่อไม้ก็เพลงก็ดังเนาะ
เออเอา
เพลงก็ดังดีนะ
นี่เนี่ยสิ
หมามันก็เยอะเนาะ
นี่กองฟืนมีกันทุกบ้านพี่น้องนี่
ธรรมชาติบ้านเขาพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี
กับและรั้ว
นะผมเห็นแล้วเขาอยู่แบบสงบเนาะ
ผักสวนครัวนะครับนี่
แล้วก็สังเกตดูว่าแต่ละบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยมีห้องน้ำพี่น้อง
อยู่แบบกันเอง อืม
น่าจะเป็นส่วนใหญ่เลยเนาะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
เพราะว่าไม่ไม่เห็นมีห้องน้ำเลย
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ครัวที่อยู่ในบ้านพี่น้อง
อืม
อืมสบายดีครับสบายดีสบายดี
ทางนี้เขาว่านอกซ่านนอกซ่านเฮือนซ่านนะสบายดี
อย่าหาเด้อ
อาหารยังเนาะ
บ่ม
โอ้ไม่มี
ี ถามว่ากินอาหารอะไรเพิ่นบอกว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย
นี่ทุกท่าน ไม่มีวันนี้เอาโดยโดย
ผมมีว่ะน่าจะไม่มีจริงนะครับผม
อ่ะ อ่ะทุกท่าน
นะครับนี่เอาซะนะเนาะ
เออเราก็ซอกแซกนะ
ครับผม
ตามหมู่บ้านเนาะนี่
ภาพบรรยากาศให้ดู
นี่ไงซอยแรกที่เราบอกว่าเราจะเข้ามาทะลุเห็นไหมมันทะลุตรง้นี้ได้ที่เป็นข้างวัดนะ
โอ นี่เนาะซอยนี่เนาะ
เออนี่เห็นไหมทะลุข้างวัดได้
เออ โอ้เนาะตอนกลางคืนเดินมันก็
นี่วิวดีมากเลยอ่ะ
วิวสวยนะคุณ
มันเป็นอะไรที่แคบๆแล้วเดินมา
ผมชอบเลยนี่เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ สุดยอดเลยนะนี่
โอ
เพลง้นะเพลงนะเพลงดังนะ
อืมเอาเอาเอาไปไปไป
เออเอาไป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  เดิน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 มาพี่น้อง
ไป
อัดเนาะ
อืม นอกชานนี่ก็มีแบบนี้ทุกบ้าน
โอ้แบบนี้
มีนอกชาน
ทุกบ้านเลยเนาะ
อืมเกือบทุกบ้านเลย
แบบ ชานชาลาทุกบ้านพี่น้อง
แม่นชันมีชานมีนอกซ่านมีเฮือนซ่านพี่น้อง
โอ้โห สวยงามนะพี่น้องเอ้ย
นะครับ
นะครับ ฮะ
นี่เราก็ผ่านมาแถวที่
กินยังนะ
ครับผมเพลงก็ดังดัง
กลางๆหมู่บ้านเนาะพี่น้อง
โอ้
อ่ะ
กินข้าวน้ำข้าวเขาก็นะ
โอ
ครับโอ้เอาเอาครับผม
้โดยโดย โดยโดยครับขอบคุณครับขอบใจ
คุณละลาย
นะครับเพื่อเขาเรียกกินข้าวเนาะทุกท่านนะครับ
เหรอเออครับผม
จ้า
จำเนี่ย
โดยโดย
อันนี้บอกบอกครับ
เนาะ
นี่ต่อ
แล้วก็สำรวจนะคะให้ทั่วพื้นที่เนาะ
ครับ
ทางที่เรายังไม่ได้ไปเนาะนะครับ
มันไม่ถูกเนาะขอบคุณเนาะ
แต่ยังกินแรงแล้วเฮือนนี่
นี่เห็นไหม บ่อบ่อน้ำแต่ละบ้านก็จะมีนี่แต่ว่าแห้งแล้วอันนี้พี่น้องนะครับบ่อน้ำ เอาขุดบ่อน้ำไว้ใส่นะครับ
ยังไม่มีกระเพราครับว่า
โอ้ทางโน้น ทางโน้นก็ยังไม่มีอาหารพี่น้องยังไม่มีอาหาร โอ้ดูแบ่นู่นแบ่งอยู่ข้างบนบ้านนั่นโอ้จาฮันโรครับสบายดี
อย่าหัน ฮะ
โอ้ แบ่ โอ้รอรอครับเอ็มเอ็ม ครับผม
เด็กเด็ก
กักเลยเดี๋ยวนี้เหนียวกัก
ขอบใจขอบใจโอ้ย
โอ้พ่วมเลย
นะหอมเลยอืม
นะครับที่นะครับผม
เอาหันดิ
อันนี้ถึงบ้านเขา
เออ
ไปแล้ว
โอ้บ้านหลังสุดท้ายแล้วสบายดี
สบายดีครับสบายดี
รอสวดเบอร์ประจานโดยเจตียเด้
รอครับผม จาฮันโรเดอ กินอาหารอะไร
เฮ้ยมาเลยมาเลย
ฮะโอ้
เออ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 มา
เออเออรู้
แดงแดงมาไปเลย
สบายดี
มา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 
ตะรู้ครับทำอะไรจ้า
ตัดเราเนาะไหน
โอ
บ้อง้
หน่อไม้
กินหน่อไม้แล้วนะครับผม เอฟ ซี
โอ
อย่าบ้อง้ รู้สึกเวียงล่ะ
เออ เออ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 โดยโดยโดย
อ๋อมีมังปูมันมาใจ
เออ
ปอดนี่
เออ
เออนะ
เดี๋ยวมันดันเพื่อน
หน่อไม้
ปูงามครับโอ้ตัว
อาบอง
ว่าเป็นว่านะครับผม
อาบอง
แล้วมาถ้ามาเจียยินเลย
อาหาร
ตั้งนะเอ๊ะ
อาจีนอืม
เอ็มกลอง
โดยโดย
โดยโดย
เออเอา
โอ้น้องใหม่เลยทำไมเนาะทำไม
ขอบใจขอบใจ นู่นทางนี้ตายายโอ้
เจียเจียบ้อง
ก่อนเจ้าบ่นี่ สบายดีสบายดีสบายดี
ครับ โอ้ไปใส่ไปใส่
ครับผมนะโอ้
โซสกลนคร
มาจะผูกแขน
ครับผม
โอ้
โอ้ครับผม
โซสกลโซสกล
สุดจะนี่สุดจะนี่ไป ปันทุ่งนาแล้วเนาะ
อืม
โอ้
ปวดตู้ไปเรียกดีแล้ว
ครับ
หมอ
ตู้ตู้ ให้เปิดอยู่
เพิ่มให้เปิดอยู่
เพิ่มให้เยอะ
ปวดยา
เออ
ครับผมเปิดแล้ว
จ้ะ
สุดเจ้าแผ่น
อ่ะงั้นก็โอเคขอฝากคลิปไว้เท่านี้ทุกท่าน
ครับผม
ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ